สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเกรดครับผม <laughs> อีกแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่อัปเกรดเนี่ยครับผมประดับเด็กนะครับ ที่บอกว่ามันเนี่ยครับมันเพิ่มทีละห้า แต่พอรวมปลุกพลังเข้าไปแล้ว มันกลายเป็นค่าเก้าข้าวอะไรอยู่ข้าวเก้าต่อหนึ่งคลิกนะครับ ก็คือมันมีปลุกพลังเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ รอบนี้ครับเราจะมาอัปเกรดในส่วนของทาริสครับผม เราจะมาดูว่าหนึ่งคลิกที่เขาเขียนว่าเนี่ยได้หกสิบนะของผมเป็นเพนใช่ไหมหกสิบเนี่ยถึงเวลาจริงๆนะครับผมมันขึ้นตรงเนี้ยเท่าไหร่อ่าจะหกสิบจะเป็นเท่าไหร่ และหนึ่งคลิกติดเนี่ยจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมต้องจดก่อนใช่ไหมว่าอ่าเดิมเดิมของผมเนี่ยมันคือสองพันสี่สิบหกนะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ตัวผมเพนเท่าไหร่นะครับ อืม อยู่ไหนอะ นี่ หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด นะครับผม หกสิบ ตรงไหนผมจดก่อน หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด นะครับ บวกกับ สามสิบแปดจุดสี่ ครับผม ตอนนี้ผมคือ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่า สำหรับเพื่อนๆตอนนี้คือวันนี้ที่เท่าไหร่ครับ เราดูวันที่ก่อนตึ้ง วันนี้ที่ ยี่สิบ แล้วครับผม เมื่อวานผมเลเวลจ็อบเต็มแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด วัน สิบ วันนะครับ เพราะวันที่ สามสิบ จะอัพแพทใหม่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ถึงก็สู้ๆนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ อีกแค่ สิบ วันเท่านั้นเองนะครับผม มา แล้วผมมีหินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ผมรอบนี้มีหินถึง สามร้อยหนึ่ง ก้อนนะครับผม คือทีเนี้ยที่เราซีเรียส ผมมาซีเรียสเองเนี่ย คือไอตัวประดับอะเห็นไหมครับ มันใช้เพียงแค่ หก ชิ้น ถูกไหม หก ชิ้น แต่ทาริสอะครับ มันใช้ถึง สิบสอง ชิ้นนะครับผม แล้วชิ้นหนึ่งอะคุณดูดิ เนี่ย ราคาทะลุโลกไหมครับ สิบสอง ชิ้นเนี่ย คือคลิกหนึ่งเนี่ย คุณแสนหกแสนเจ็ดนะฮะ แล้วกี่คลิกอะครับ กี่คลิกล่ะ กว่าเราจะได้ จนกว่าปลุกพลังได้ใช่ไหมครับ ซึ่งปลุกพลังเลเวลหก อัพ เรียกว่าอะไรนะ อัพเกรดขั้น หก ใช่ไหม ห้า หก เนี่ยครับ ไอตัวทาริสเนี่ยต้อง สี่สิบ นะครับผม เป็น เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นในส่วนของเครื่องประดับ โอ้โห คือ ห้า เลเวลก็ตีไปแล้ว คือแค่แบบติดทุกคลิกยัง หกสิบ เลยนะครับผม ใช่ไหม สิบสอง ห้า หกสิบ ใช่ ใช่ดิ เออ แล้วดูอาวุธอีกอะ อาวุธอีก ยี่สิบ ใช่ไหม ส่วนชุดเกราะอีก สิบ นะครับ แต่เราเดี๋ยวค่อย ถ้ามีอารมณ์จะมารีวิวในส่วนอาวุธและชุดเกราะด้วยนะครับ แต่วันเนี้ย เนี่ย
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
เราจะมาเอาอันเนี้ยครับ ดูกันว่า จบไหม
and you'll have perfect biceps just like me.
กี่คลิกครับผม สามร้อย สี่สองห้าหกสิบ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า คลิกครับ มีเพียงแค่ ยี่สิบห้า คลิกเท่านั้นนะครับ วันนี้ ว่าแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม คลิกแรกครับ อืม มีโหลดด้วยนะครับ ไม่ติด คลิกสองครับ ไม่ติดครับ สามครับ อ่ะ ติดแล้ว เห็นไหมครับ เพนมันขึ้นจาก หกสิบ นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นหน้าจอเลย ก็คือมันจาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ ครับ มันเขียนว่า หกสิบ ใช่ไหม แต่มันเป็น เก้าสิบ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพน เมื่อกี้มัน สองศูนย์สี่หก นะครับผม บวก เก้าสิบ มันก็จะกลายเป็น สองหนึ่งสามหก นะครับ ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์จาก หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด เป็น หกสิบสองจุดแปดหก ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับอีก สี่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสาม กว่านะครับผม ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ตอนนี้กับตัวผมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับเจาะเกาะนะครับ
Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ไป ต่อนะครับผม สามหกไปสามเจ็ด นะครับ คลิกแรกครับอ้าว คลิกแรกติดเลยนะครับผม นะฮะ มันจะมีแบบฟุกมาบ้างนะครับผม อีกสามเลเวลนะครับ อีกสามเลเวลนะครับผม อ้าว ติดอีกครับ เฮ้ย อีกสองเลเวลสุดท้ายครับ หนึ่ง เอ้า ติดครับผม เลเวลสุดท้ายครับ อ้าว ติดหมดเลย ไอชิบหาย ติดหมดเลยนะครับผม สี่คลิกติดสี่เลเวลเลยนะครับ โคตรประหยัดนะครับ เอ้า ซะงั้นครับผม ทำไมติดรัวอย่างเงี้ยครับ เป็น หกสิบแปดจุดหนึ่งหก จากเดิมที่เป็น หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด นะครับ เท่ากับตอนนี้ เพนผมจะเท่าไหร่นะครับผม เอาเครื่องคิดเลขมาคิดนะครับ หกสิบแปดจุดหนึ่งหก นะครับ บวกกับ Final เพนใช่ไหม สามสิบแปดจุดสี่ ครับ สามสิบแปดจุดสี่ จากที่ผมมาครับ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมเป็น หนึ่งร้อยหกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอ้า ทีนี้ทำยังไงดีมันติดง่ายขนาดนี้
Swing a sledgehammer a hundred times a day,
<laughs> ก็คือ สี่ สิบแล้วอ่ะ ผม ผมไม่อยากกดมันแล้ว
and you'll have perfect biceps just like me.
เพราะว่าแบบ มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้อย แต่คือ awake ผมผ่านแล้ว แล้วอีกหินที่เหลือทำไง เออขายทิ้งไหม ขายทิ้งก็ไม่ใช่ผมสิ อ่า <laughs> เราจะมาซัดเจ้านี่ต่อละกันดีไหมครับ ประดับให้ถึง สี่สิบห้า เพราะว่าตอนนี้เด็กผมเท่าไหร่ เด็กผม หนึ่งสี่สองแปด หนึ่งสี่สองแปด ถ้าผมคลิกหนึ่งคลิกจะบวกทีละเก้า ตอนนี้ผมได้อีกแปดคลิก ใช่ไหม อืม เก้าแปดมันเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกกับหนึ่งสี่สองแปด มันจะเป็นพันห้ากลมพอดีเลยนะ เฮ้ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นถ้าติดนะครับ ลองไหม ลองครับ มาถึงอย่างนี้แล้ว ทำรีวิวแล้ว แล้วมัน มันติดง่ายกว่าที่คิดอย่างนี้ก็ต้องไปต่อครับ ไปต่อนะครับผม เฮ้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ สามสิบสี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลองดูครับผมว่าอีกสี่เลเวลทั้งสองอันนะครับ ผมจะได้ไหมใน สองร้อยสิบเจ็ด ก้อนนะครับ หนึ่งครั้งไม่ได้ครับ สอง สาม สี่ ห้าที โอ้โห เฮ้ย เหนื่อย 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 พอมาทำประดับเด็กสองข้างนี่เหนื่อยแล้วนะครับ อ้าว ข้างนี้ทีเดียวติดเลยนะครับผม อ้าว ติดครับ ติดครับ ไอหนึ่ง สอง สามครับผม หนึ่งครับ สองครับ สามครับ เออ เออ เอ้ย เต็มว่ะ เฮ้ย โอ้ เวลาเต็มมันขึ้นอย่างนี้เหรอ เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย เฮ้ ข้างหนึ่งนะ อ้าว เต็ม ไปหาครับผม สามร้อยก้อนคือพอเห็นเห็นเลยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนแล้ว เรากดทาริสต่อดีไหม ไม่ถึงสิบคลิก เอ้ย อย่าเพิ่งไปดูเด็กก่อน เด็ก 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 พันห้าเจ็ดครับ จากพันห้ากลมๆ ได้โบนัสจากการครบหนึ่งร้อยอะครับ อีกเจ็ดนะครับ เมื่อกี้เห็นเห็นกันเลยนะครับ ลืมจดค่า เอ ที เค นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ และตัวนี้ตอนนี้ถ้าเราบัฟขึ้นมาเนี่ย น่าจะได้พันห้ากลางๆเนาะ ใช่ไหม ก็น่าจะยิงแรงขึ้นบ้างแหละวะ ใช่ไหมครับ นะฮะ แน่นอนครับ เราจะเอาให้หินหมดเลยนะครับ ขออีกสองเลเวลเอง ตัวผมผมคิดว่างั้นนะ ไม่ติดหนึ่ง ติดแล้วครับ ขออีกเลเวลนึงได้ไหม เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่ง ได้ อ้าว อย่างนี้ฟุกอาจจะได้อีกเลเวลนะครับ มัน <laughs> โลกไหม เอ้า ติดว่า อีกสองเลเวลเลยไหม ให้มันจบเลยดีไหม ไม่ติด ไม่ติด เออ เหลือเลเวลเดียวไว้ทำอะไร <laughs> นี่นะครับผม ผมจำไม่ได้นะครับว่ารอบแรกเราเริ่มต้นที่กี่ก้อนนะครับผม แต่ประมาณสามร้อยก้อนมั้ง ผมอัปเกรด accessory ในส่วนของประดับเด็กเลเวลแปดสิบนะครับ เต็มทั้งสองข้างเลยนะครับผม แต่ไอ้ส่วนของทาริสที่มันใช้เยอะขึ้นเกินสองเท่าเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆเว้ย ก็คือเหลืออีกคลิกเดียว ช่างแม่งนะครับ <laughs> มัน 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 มันต่างแค่เนี่ย เนี่ย เท่าไหร่เองใช่ไหม เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ โอ้โห ตอนนี้คือเบอร์หมดแล้วดีใจนะครับ ที่แบบกดติดขนาดนี้ จริงๆไม่คิดว่ามันจะกดติด คิดว่าสามร้อยก้อนเนี่ย จะได้แค่ทาริสด้วยซ้ำนะครับ ตอนแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอาวุธและชุดเกราะกันต่อนะครับผม นี้เรามาดูกันที่อาวุธนะครับ หลังจากที่ผมอัปเกรด Accessory นะครับ ประดับทั้งสามชิ้นนะครับ Talisman ก็ สี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันที่อาวุธครับผม อาวุธเนี่ยจะปลดปลุกพลังอันดับที่หกนะครับ ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับผม ใช่ไหม เช็คก่อนนะ รู้สึกจะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โอ้ย ยี่สิบ เวลนะครับผม ยี่สิบ เวลนะฮะ รู้สึกได้ถึงความตึงเครียด เพราะว่าผมมีเพียงแค่ สองร้อยสี่ ก้อนนะครับผม คราวที่แล้วก็แบบมีดวงดีนะครับ แบบกดแล้วแบบติดติดติดรัวๆเลยนะครับผม ในนี้ครับมันเขียนว่าอัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับ จาก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งคลิกเนี่ยได้ค่า เอ ที เค มา ยี่สิบห้า ยี่สิบ คลิกก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย เท่านั้นนะครับ แต่ด้วยปลุกพลังที่เราทำมาแล้ว ห้า ขั้น เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงหน้าจอเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วพอกดหนึ่งคลิกเนี่ยมันติดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Speed Attack เนี่ยครับผม มันเพิ่มเวลแล้วเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดห้า มาดูกันนะครับ ว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับผม ไม่ติดครับผมที่แรก สองก็ไม่ติดนะครับ เจ็ดสิบ ครับ หนึ่งเลเวล เจ็ดสิบ แต่ผมเห็น เอ เอส พี ไม่ทัน เอาใหม่นะ สิบเก้า ครับผม ก็คือเดิมมันขึ้นเท่าไหร่ สิบ สิบสองจุดห้า ใช่ไหม โอ้ย นี่วันนี้ไม่ค่อยติดนะครับ พุ่งตรง ไปต่อนะครับผม อีก สามสิบ คลิกครับผม หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ขึ้นทีที่สามครับ หนึ่งครับ ขึ้นเลยนะ หนึ่งครับ สอง ขึ้นทีที่สองนะครับผม โอ้ย เยอะเยอะอีกเยอะเลยครับ หนึ่ง เอ้ย อีกทีขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย <laughs> เอาอย่างนี้ ไม่ขึ้นแล้ว เอ้ย ถ้าสองทียังได้นะครับ อีกยี่สิบครั้งนะครับ ไม่ติด ติดครับผม ติดนะ อ่า เฮ้ย กี่ครั้งเนี่ย สิบแปดครั้ง ปะ นะผิดละ เบอร์หมดแล้ว เบอร์หมดแล้ว เฮ้ย ทำไมครั้งนี้มันขึ้นค่า speed แค่สิบแปดอ่ะ ยี่สิบ อืม ผมดูผิดมั้ง เดี๋ยวผมไปย้อนวิดีโอดูนะครับ เอ๊ะ มันก็ขึ้นรัวๆอยู่นะ ใช่ไหม อีกสิบทีอ่ะ อีกสิบที ติดเลยแล้วกันนะ เฮ้ย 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 ไม่ขึ้นเลย โอ้ย เจ็ดทีสุดท้ายคือไม่ขึ้นเลยนะครับผม เหลืออีกเพียงแค่สามเลเวลนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย เอาต่อให้จบนะฮะ เอาต่อให้จบอีกสามเลเวลเท่านั้นนะครับ โป๊ะ ไม่ติดนะครับ ดื้อจริงๆนะครับ สามเลเวลท้ายนะครับผม เหลือสอง แต่หินผมเหลือหก <laughs> โห ยากจริงนะครับ ยากจริง บอกเลยว่า สองเรื่องสุดท้ายนี่
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
สองเรื่องสุดท้าย ตึง มากนะครับ ไม่ติด
and you'll have perfect biceps just like me.
ไม่ ติดนะครับผม
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
โอ้ ย
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อีกแค่สอง เลเวลเองนะครับ ผม คือจะไป จะไปชุดแล้วไง ชุดใช้แค่สี่เองไง โอ้ไม่ติดเลยว่ะเฮ้ย สุดจริงครับ สุดจริง
Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
โอ้โห ไม่ มาเลยครับผม ไม่ ขึ้นเลยนะครับ
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ ย
you'll have perfect biceps just like me.
แล้วก็สุดท้ายครับผม ยากจริงนะ อ่ะ พอบทจะติดก็ติดเลยนะครับ สุดท้าย ไอ้สัส ยากจริงครับ ยากจริง ไปชุดนี่คือใส่เต็ม
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
ชุดนี่ เรียกว่าอะไรดีครับ
and you'll have perfect biceps just like me.
สิบเลเวลเองนะครับเพื่อจะปลุกพลังระดับหกนะครับ แต่แบบหินน่าจะไม่พอแล้วครับ อันนี้เพิ่ม N Defense เพิ่ม P Defense นะครับผม อ๋อ แต่สองอันนี้เพิ่มเลือด เราทำไหนก่อนดีอะ เราเห็นแก่เลือดก่อนดีไหม <laughs> ลองดูนะครับว่าเอา P ก่อนแล้วกัน ถ้า สี่เจ็ดห้า ไป สี่แปดเจ็ด เนี่ย มันเท่าไหร่ มัน หนึ่ง หนึ่งสองจุดห้า ใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ส่วนเลือดเนี่ย โอ้ เท่าไหร่อ่ะ แปดเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยเหรอ ลองดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เวลหนึ่ง ติดนะเนี่ย ไม่ติดเลยนะครับ โอ้โห เพิ่ม พี เดฟ สิบแปด นะครับผม เอาเข้าจริงๆแล้วเพิ่ม สิบแปด เลยนะฮะ ส่วนเลือดเพิ่มทีละ สองพันสามร้อย นะครับผม นี่สุดท้ายน่าจะไม่ติดนะครับเนี่ย เอ้า ติดนะครับผม นี่ครับ ผมกดหมดแล้วนะฮะ ไม่ทันจริงๆที่หามา ไม่คิดว่ามันจะนี่ครับ อะไรนะ มันจะยากขนาดนี้นะครับผม ตอนแรกก็คิดว่ามันจะง่ายกว่านี้นะครับ ไม่หรอก เรารู้แหละว่ายาก แต่แบบ แต่มันต้องเสี่ยง เอ้ย นะครับ อีกนิดเดียวนะฮะผม ในตัวมีเองอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ชุดไม่เหลือแล้วครับ ต้องหาตัวช่วยแล้วครับ เออ ถ้ากดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ มาดูกันนะครับว่า ผมเหลือกี่ชิ้นครับ
Sledgehammer a hundred
มีอยู่ร้อยแปดชิ้นนะครับ
have biceps just like me.
มันต้องเลเวลแปดสิบเลยนะครับผม ซึ่งแม่งโคตร เห็นอย่างเงี้ยคือมัน มันยากมากนะครับ กดแต่ละทีไม่ติดนะครับ อันนี้ ผมกดได้กี่ครั้งอะครับผม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับผม ขอติดสิบเลเวลสักชิ้นก็น่าจะดีแล้ว ดีไหม น่าจะดีนะครับผม ป่าชิ้นนี้นะครับผม เพราะว่าผมอะชิ้นเนี้ยผมชอบเพราะมันได้เลือดไง สองชิ้นเนี้ย <laughs> ชิ้นนี้มันป้องกันอย่างเดียวเลยไงครับ ในส่วนของชุดนะฮะ ผ้าคลุม ไปเลย ติดนะครับผม เพิ่มดี เอ้ย พี เดฟ สิบเก้า ต่อคลิกเลยนะครับผม ไปต่อครับ ไม่ติดหนึ่ง ไม่ติดสอง เฮ้ย ไม่ติดสามเนี่ย มันเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับ สี่ต้องติดอย่างเดียวนะครับผม ไม่ติดครับ เนี่ย เนี่ย มันยาก ตอนหลังมันยากอย่างเงี้ยครับ ห้าครับ ไม่ติดนะครับผม หกครับ ติดที่หก ผมขอย้ายชิ้นนะครับ <laughs> เพราะว่านี่มันเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ ใช่ไหม กรีดเลย เอ้ย ติดเลยอย่างนี้ อ๋อ นี่เพิ่ม M Def ครับผม อีกไม่ถึง ยี่สิบ คลิกนะครับ ไม่ติดหนึ่งครับผม อ่ะ ชิ้นนี้ติดง่ายกว่านะครับ รองเท้าติดง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม เพิ่มเลือดที่เท่าไหร่ลืมดูนะครับ ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย โอ้โห ยากจริงครับ เลือดเพิ่มทีละ สามพัน นะฮะผม โอ้โห อีกสิบสองคลิกครับผม อีกสิบสองคลิก โหดจริง โหดจริง ขออีกสองเลเวล อ่ะ อันนี้อีกสองเลเวลนะครับผม ไป หนึ่งนะฮะ คือเสียวเพราะว่าแบบ กิจกรรมมันก็แบบ ฮะ เจ็ดร้อยบาทอ่ะ โอ้โห ร้อย ร้อยชิ้นเองอ่ะ ใช่ไหม แล้วกว่าเราจะเก็บได้ไอ้ปลาเนี่ยเก็บไม่ยากเลยครับ แต่ไอ้หินเนี่ย อัปเกรดขั้นสี่เนี่ย สิบห้าชิ้นต่อ ต่อไอ้เนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ย คือมันยากจริงๆนะ เนี่ย เนี่ยไอ้ปลามันง่ายครับ แต่ไอ้เนี่ย โอ้โห เป็นอาทิตย์นะครับผม ไอ้หินอัปเกรดเนี่ยครับผม ราคาเท่าไหร่ละ ราคา อ่ะ คุณลองจิ้มเนี่ย สิบห้า นะ เจ็ดพันกว่า ต่อ แล้วคลิกหนึ่งเท่าไหร่ ใช่ไหม
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
<laughs> อีกเวลหนึ่ง ไป ไม่ติดนะ อีกสิบคลิกไป
you'll have perfect biceps just like me.
ไม่สองแล้วนะ สาม สี่ ห้า ติดที่ห้า คือแบบ เรทโหดมากนะครับ เรทโหดจริงๆนะครับผม โอ้โห สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรากลับมา สามสิบเก้า ดีกว่านะครับผม นะฮะ หกคลิกนะครับ ขอสองเลเวลนะครับ ขอสองเลเวล หนึ่งครับผม สอง อีกสี่ที่ สาม สี่ ห้า หก ไม่ติดเลยครับ ยอมแพ้จริงๆครับ โอ้โห กว่าจะปลุกพลังระดับหกได้คือน่าจะอีกเป็นเดือนนะครับผม คือมัน <laughs> ยากจริงครับดูสิครับ ผมเหลืออีกแค่ ยี่สิบ เลเวลเองนะครับ ยากจริง ยากจริง เห็นไหมครับ เมื่อกี้หกคลิกคือมันก็ไม่ติดได้นะครับผม โอ้โห แบบมีท้ออะครับ งานนี้คือไม่ใช่มีท้อ ท้อแล้วครับ เมื่อกี้คือท้อแล้วนะฮะ โอเคครับ คลิปอัปเกรดนี้ก็คือ เฟล นะครับผมไม่สามารถปลุกปลุกพลังขั้นที่หกได้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผม เพราะไม่คิดว่ามันจะไม่ติดขนาดนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Halouis Home แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ